โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับเฮ้ยวันนี้นะครับพี่ก็มาอยู่กับเกม Infestation Thailand เฮ้ย Thailand หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยพี่กำลังโดนผีล้อมไอ้เหี้ยตอนนั้นมันมีบอสอยู่ใช่ป่ะพี่ต้องข้ามไปฝั่งนั้นเพื่อจะไปฆ่าบอส เดี๋ยววันนะพี่รอจะขอจังหวะดีๆก่อนขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า เคลียร์ไปก่อน เพราะเดี๋ยวพี่จะวิ่งลงไปข้างล่าง โอเค โอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอเค เอานะเขาพี่จะทำการ ฆ่าบอส มันฟันพี่ถึงป่าวะเนี่ย เอานะ ยิงเลย โอเค ยิง โอ้โห ผีแม่งอย่างเยอะ โอเค เฮ้ย drop ดิ ทิ้งไป เออไปเอาลูกซอง ไป เออ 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 โอเคแตกอุ้ย drop ปืนอะไรอะ ปืนอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอนะ ทำไงดีวะ ฆ่ามาก่อนขอฆ่าก่อน ขอฆ่าพวกลูกกระจอกก่อนโอเค drop ปืนอะไรก็ไม่รู้นะผมขอขอบอกเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ ก็มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์บอสก่อนขอเคลียร์ทางนี้ก่อน โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่คือปืนอะไรอะ ไม่รู้นะผมขอเก็บมาให้หมดก่อน อันนี้น่าจะใช้ เฮ้ยเป่าเต็มปะ เหมือนเป่าจะเต็มนะ นี่ก่อนนะผมได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้อะปืนอะไรวะ นี่ปะ นะผมขอเคลียร์ช่องกระเป๋าก่อนนี่ไม่ทิ้งไป เอาทิ้งไป ปืนนี้เก็บไว้ โอ้ยปืนนี้เยอะว่ะเอาแต่ลูกพอ โอเค เดี๋ยวอันนี้คือปืนอะไร คือเมื่อกี้ drop จากบอสได้ปืนอะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมปืนมันเยอะจังวะ เคใช้นี้ไปให้หมดก่อน โอเคอันนี้สำคัญ เฮ้ยเก็บไม่ได้ปะ โอ้ยช่างแม่งทิ้งไป <laughs> คือแม่งโคตรเยอะเลยปืนไม่รู้จะใช้ปืนอะไร โอเคปืนนี้หมดแล้วดอกทิ้งไป มีดทิ้งไป ใช่ครับอันนี้อันนี้ แล้วก็ อันนี้แบบว่าปืนนี้มันที่ drop จากบอสอะ ไม่รู้กันใช้ไปให้หมดเป็นอย่างๆดีกว่า โอเคน่าจะโอเคละ มา มีบอสอีกตัวอยู่ตรงไหนนะ นั่นปะยิงได้ไหมนะ มาดิโอเคมาแล้ว เฮ้ยไม่มา มานี่ดิบอสโง่ อืม โอเคมาแล้ว เออหนีเร็วหนีเร็ว <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปโอเค โอเค ยิงมันยิงมัน ยิงมัน เออแล้วก็อันนี้ผมขอบอกเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ คือมีผมเล่นเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟของกาลินนะตอนนั้นที่โปรโมทอยู่เล่นได้ไม่กี่วันเองแล้วก็เซิร์ฟปิดคือยังเซ็งเลยผมเล่นแล้วแบบมันสนุกอะผมชอบอะแล้วก็แม่งเซิร์ฟปิดแล้วไม่มีอะไรเล่นก็เลย หาเซิร์ฟ อื่นมาเล่นก็คือเซิร์ฟนี้นะเห็นเขาว่าเป็นของแท้ แต่ว่า คนเล่นแม่งโคตรน้อยเลยเดี๋ยวนะ drop ปืนอีกอะ โอเคลูกหมดทิ้งไป อืม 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 ปืนอะไรวะ ปืนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเก็บมาก่อน ดีเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะพอได้ละ อุ้ยยา เก็บยาไว้ เออ ทำไงต่อดีอะ ฟาร์มต่อปะ มาใช้อันนี้ตีโดนไหมเนี่ย ตีไม่โดนนะ เดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันตีผมถึงปะ ถ้าตีไม่ถึงนะ อุ้ยอันนี้ทีเดียวแตกเลย เฮ้ยอันนี้ตีหัวซอมบี้ทีเดียวแตกเลยอันเนี้ย ใช่ปะดูดิ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่ต้องใช้ดาบคาตานะ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลยอันนี้ เออแล้วก็สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูถ้ารู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็ช่วยแนะนำพี่ด้วยนะเนี่ยคือปืนนะมันปืนอะไรมั่งก็ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้จักเลยอะ <laughs> คือไม่รู้ว่าปืนไหนสำคัญปืนไหนไม่สำคัญ เนี่ย คือแบบไม่รู้เลยอันนี้อันนี้น่าน่าจะไม่สำคัญแล้วมั้งไอ้ปืนเอ็มเลย ใช้ไปให้หมดแล้วกัน อู้แต่ปืนนี้ก็ดีเหมือนกันว่ะ แต่เห็นนะว่าไอ้ปืนที่มันเป็นสีแบบสีครีมๆเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะดีกว่านะ เดี๋ยวใช้มันไปให้หมดเป็นปืนๆดีกว่า ปืนอะไรมันก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอเคปืนนี้ไปก่อน เออคือตอนนี้แบบเออพี่ก็แบบไม่รู้จะมาเล่นเกมอะไรแล้วนะคือแบบมัน จะทำคอนเทนต์อะไรมันก็แบบว่า มันตันนะไม่รู้จะทำอะไรอะทำไปไม่มีคนดูด้วยประมาณนั้น เดี๋ยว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  อุ้ยบอสใหม่กะไม่บอสบ่อยมาเกิดเยอะจังวะ มา โอ้ยเฮ้ยเฮียเอ้ยน่ากลัวเว้ย โอเค กรีดทำไมหรอ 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 ฮะ กรีดทำไมหรอ เดี๋ยวมีปืนอะไรกะ กรีดทำไมหรอเราเก็บไปก่อนแล้วกับปืนเอ้ยไม่ต้องเก็บหรอก อ่า หมดแล้ว ปืนไหนวะที่มัน drop จากบอสอะปืนนี้ปะ อุ้ย snipe ใช่ปะอันนี้ปะใช่ snipe ที่เขาตามหาเนี่ย ใช่ปะวะไม่น่าใช่หรอกมั้งมันจะ drop ง่ายเลยขนาดนั้น อ้าวหายไปไหนวะ อ้าวไม่ใช่ snipe เหรอ อ้าวเฮียกูนี่ก็มั่วตัวใช่ไหมเลย เออ นึกว่า snipe ที่ไหนได้ไม่ใช่นี่ปะ snipe นี่ปะ ใช่ป่ะว่า snipe เนี่ยที่เขาตามหา ใช่ไหม <laughs> ถ้า snipe บอส snipe บอสอะไรอะคือผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกไหม คือกูงงมาแล้วดูดิไม่รู้มันต้องอะไรใช้ไม่ใช้อะ <laughs> ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับว่าอันไหนใช้อันไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะปืนอะพวกปืนอาวุธอะไรพวกนี้ แล้วส่วนไอ้ปืน snipe ที่ผมได้ก็ไม่รู้นะเป็น snipe อะไร แต่ก็พยายามอย่าให้ตายแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปถามน้องๆ โอเคผมจะใช้ปืนไหนยิงมันดีวะ เอาปืนนี้แล้วกัน เกาะเหล็กกับเกาะนี่ไหนเดียวกันอ๋อเกาะอันนี้ดีกว่านะ โอ้ยอันนี้ทิ้งไปลูกหมดละ เฮ้ยเดี๋ยวลองเก็บไว้ก่อนดีกว่า เอ่อ ถือปืนนี่ไว้อ่ะโอเค ไป บอสน่าจะไม่มีละ ดูดิปืนยังเยอะเลย น่าจะเป็นปืนของคนที่มาตีบอสเปล่าวะ น่าจะเป็นของปืนของคนที่มายิงบอสแล้วผมว่า เดี๋ยวไอ้สัสตีวืด อุ๊ยแกล้งตายมีแกล้งตายนี่แกล้งตายทีเดียวแตกมาดิ อืมมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ยโอ้ยมาดิ กลัวหลังเข้าอย่างเดียวแหละ อ่าชอบตุยหลัง มาดิ ทิ้งไปเถอะ ผมว่าใช้ปืนไปให้หมดดีกว่านะ ใช้ปืนนี่เก็บแม็กไว้ สีแม่งเท่ดิ โอเค ทิ้งไป นี่มีอยู่ ผมคือผมอยากรู้มากเลยว่าปืนไหนมันใช้ปืนไหนจำเป็นปืนไหนไม่จำเป็น แล้วก็แม็กด้วยอ่ะคือแบบผมไม่เก็บแม่งหมดทุกอันเลย บอสอยู่ไหนวะบอสอ่ะ มาดิโหผีมันอย่างเยอะเลย โอเคเราวิ่งไปฟาร์มตรงนั้นได้นะ ขึ้นนั่นไป อ้วอ้วอ้ว กระโดดดิกระโดดเข้าไปโอเค โอเคเอาระเบิดปาไป เดี๋ยวเก็บระเบิดไว้ดีกว่า ยิงไอ้พวกนั้นมา มาดิ เห็นเสียงปืนไม่ได้ยินเสียงปืนไหมเนี่ย ทำไมพี่ไม่เหมือนในหนังแบบว่าแบบวิ่งตามมาแบบแว่แว่แว่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยดูดิมาอยู่กระยอมแค่นี้ มาน้อยเกิน อาจจะ เอาดิมันตีหัวไปเออ เออทีเดียวแตก ไอ้นี่ยังโกงเลยวะคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เฮ้ยพันมีดแล้วมันคืออะไรมีดกรรไกรไม้พันมีด ทีเดียวแตก นี่คืออะไร อะไรวะเนี่ยช่างมัน โอ้วะ มีอีกไหม มีอีกเยอะเลย เดี๋ยวขึ้นรถได้ไหมเนี่ยบันเทิงไอ้เหี้ยขึ้นรถไม่ได้อ้าวไอ้สัตว์ โอ้วะเออ เออไปก่อนดีป่ะ พื้นที่สูงก่อนครับ โอเค เดี๋ยวขอเอาบอสอีกสักตัวแล้วกัน ดูว่ามันจะเกิดเปล่า อืมเออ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  ทีเดียวแตกยังโหดเลยไม้เนี่ย มันคือไม้อะไรก็ไม่รู้ แม็กอะไรวะเนี่ยทิ้งไปเถอะ น่าจะไม่จำเป็นละ อืม ไป ล่าพี่ต่อ มานี่ดิตามมาตามมา โอเคยา อืม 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 นี่ปืนอะไรเท่ดีว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ โว้ยโว้ยโว้ยขึ้นมาก่อนเออเออ อุ้ย เฮ้ยทำไม กระโดดเกิน จ้างร้อยเล่นล้าน <laughs> อย่ากระโดดอะซะสูงเลย อืม ไปกว่าซะอุ้ยเพิ่งเกิดแต่เพิ่งเกิด นอนเพิ่งตื่นเหรอนอนเพิ่งตื่นเหรอ นอนเพิ่งตื่นเหรอฮะ นี่เราต้องรอบอสเกิดอีกวะเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจ ไอ้เวน ไอ้ผีบ้า เอากูเลือดลดเลยนะ ไม่ดีนะทำแบบเนี้ยตกใจหมด ไม่ดีนะทำแบบเนี้ยตกใจหมดนะ อืมโอ้ยเฟล เออ อะไรวะยิงแม่งไม่แม่นเลย โอเค บอสไม่ค่อยมีละ เอ้ยไม่ใช่บอสไม่ค่อยมีละผีไม่ค่อยมีละ อันนี้คือปืนอะไรอะ ปืนอันนี้ใช้แม็กอะไรอะ โอ้เปลี่ยนไปหกสิบนัดได้เหรอ ได้อยู่นะ เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยใครมา กล้องส่องทางไกล เก็บไว้ส่องผี มันมีคนมาล่าเหมือนกันนะโอเคเจอพวก โอ้วะโอ้วะ ดาบคาตานะ อุ้ย อุ้ยยี่ปืนนี่ยังเฟี้ยวเลย เก็บ แม่งโหดจัด เฟี้ยวจัด โอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไว้เพื่อนฝูง มาแย้วมาแย้ว โอ้ยไปก่อนดีฟ้า ไปก่อนดีฟ้า ขึ้นที่สูงก่อน อืม โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วบอสมา โอ้ย โอ้ยเฮีย ไอ้เหี้ยมาเกิดอะไรตรงกูครับเนี่ยติดพิษด้วยสัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้ยตกใจ ตกใจหมดเลย โอเคสัตว์มา ช่วยกันยิงกับเพื่อน เอาเฮ้ยไอ้นั่นไปไหนวะ เออ ไอ้เหี้ยตกใจเลยแต่แม่ง อยู่ๆมาจั๊วหลัง ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอเคทิ้งไป ปืนนี้ยิงเลยแล้วกัน ปัว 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 เข้าป่าวะเหมือนจะไม่เข้าเลยนะช้าด้วยปืนกลดีกว่า ได้อะไรอ่ะ กล้องอะไรอ่ะลูกกระสุน อ๋อได้ลูกกระสุนนะก็ยังโอเคอยู่ อืมเออ อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่สิมานี่จี มานี่มานี่ มานี่จีมานี่จี มาไหมวิ่งมาไหมโอเค โอ๊ยอ๋อต่อยโดนด้วยบันไลแล้วไอ้เหี้ย บันไลแล้วกู บันไลแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าไปเล่นเลย ติดพิษด้วย ชิบหายแล้วติดพิษด้วย ปืนอะไรอะปืนอะไรกันวะ ปืนอะไรวะเนี่ย ตะไนอะ ตะไนอะไรกันวะ ทิ้งแม่งไง อุ้ยว่าปืนนี้น่าจะโอเคกว่านะ มองมันเท่ๆดีอะ ดี แต่ที่รู้ตอนนี้กูจะตายติดพิษอะทำไงดีวะ ว่ากูต้องไปละ โอเคครับผม กูต้องไปแล้วล่ะ วิ่งอะวิ่งอะ ทำไงถึงแก้พิษได้วะกินนี่หายไปเนี่ย ไอ้ห่าไม่น่าไปถล่นเลย นี่คือกระเป๋าอะไรกระเป๋าคราฟอะ เอาไว้ทำอะไร ซ่อมอาวุธแน่ แฮกอะไรไม่ใช้ ทิ้งไป แต่กูจะตายอะจะตายไม่ได้นะ กินยานี่ไปก่อน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็นั่นแหละครับก็เล่น <laughs> เล่นให้ดู โอ้โหกูต้องวิ่งอ้อมไปไกลเลยอะกูจะตายก่อนไหมเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมก็ติดพิษด้วยเนี่ยคือต้อง ไปหาอะไรก็ไม่รู้อะเออแหละเดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าผมเล่นแบบโง่ๆอะไรก็ขออภัยด้วยเพราะดีผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวไปชมกันอ่า อี พี หน้าโอเคครับผม บ๊ายบาย